วันนี้เราจะไป ถ้ำนาคีบ้านแพงนครพนมกันนะคะ
เลขสี่มันคือสี่กิโล
ใช่ สามจุดเจ็ดก็สี่ประมาณสี่ อุทยานแห่งชาตินะคะภูลังกา ซึ่งมันเป็นถ้ำนาคีเป็นอีกฝั่งของถ้ำนาคานะคะ
ใช
เดี๋ยวเราไป่ติดตามกันเนาะว่าข้างบนเป็นยังไง
โอ้ ข้อห้ามนะคะ ตึ๊ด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  ป้ายบอกทาง ขึ้นยังไม่ถึงเมตรนะคะ ตอนนี้
ทำไมเราต้องหายใจแรงด้วย
หายใจแรงกันแล้วนะ
ไม่ไหวแล้ว
ตอนแรกก็คือหนาวมาก ตอนนี้ขึ้นยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะ ก็เริ่มร้อนแล้ว หอบแล้ว ตอนนี้คือเขาลงกันหมดแต่เราขึ้นอยู่ กลุ่มเดียว
ถ่ายรูปแบบชิว
อยากบอกว่าเวลาตอนนี้ก็คือเที่ยง อะไรเหรอ
ๆหมอก
ควันหรือเปล่า <laughs> หมอกหรือควัน
มันเป็นหมอก
ไหน นี่แค่ถ้ำนาคีนะคะ เขาบอกว่า ไม่สูงเท่าถ้ำนาคา
ใช่
แต่ก็ หอบแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้ว แล้วบอกว่าจะไปถ้ำนาคาต่อ ช่างกล้าพูด
ตอนนี้ยังชิลค่ะ
นี่ไงจะถึงแล้วนี่ไงนี่ไง
อันนี้ยังสวยอยู่
อุ๊ย สะดุดแล้ว
เราถ่ายกับอันนี้ก่อนไหมคะ
ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ รูปนี้เป็นร้อยแล้ว
อ๋องูเขียว
โอ้โห นี่ไงจุดที่เขาถ่ายรูปกัน
เออเนี่ยมาดู เหมือนหัวงูเลยนะ อยู่ตรงเนี้ย
เออ อืม รอดออกมาได้แล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกครับ โอ้โห ขึ้นไปเลยครับ โอ้โหก้าวสูงมาก
อือหือ
ใครไม่ไหวนะคะ จัดเชือกได้ ไป
สุดยอด
ครึ่งครึ่งทาง
ต้องถอดแมสแล้วล่ะ
โอ้ ใส่แมสไม่ได้ละ แค่ครึ่งทางยังอีกไกล สู้ๆ เฮ้ย ถึงแล้ว ผานาคี สวยมาก
สวยเหมือนคนขึ้นเลยค่ะ
<laughs> วิวสวยมาก วิวร้อยล้านมาก แดดแรงมาก
พี่ เตย พี่อีกพี่พี่พี่อีก